สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เป็นยังไงท่านผู้ชม หลังเลขออก หลังเลขรัฐบาลไทยออกฮานอยออกไปแล้วเนาะจ้าเนาะ เป็นจังใดท่านผู้ชมโศกหมานกันบ่ เลขรัฐบาลไทยเข้าอีหลีเนาะจ้าเนาะ เข้าอีกแล้วท่านผู้ชม แอดมินว่าอยู่ฝันย้ำแบบนี้ มันแม่น มันแม่นเลขเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ ชุดตัดออกมานี่บ่เข้าเด้อท่านผู้ชม แอดมินมักเลข 3 มัก 3 หลายกว่า 2 ท่านผู้ชม เลขตัดออกมามีแต่ 3 ชุดตัดงวดนี้ตัดบ่เข้าเด้อท่านผู้ชม เข้าไปชุดเต็มเนาะจ้าเนาะ เข้าไปชุดเต็ม ท่านใดถืกดีใจนำเด้อจ้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆ ท่านใดถืกดีใจนำ 5 บาท 10 บาทก็ดีใจเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชม เข้าไปที่ 12 812 เนาะจ้าเนาะ ข้างล่าง 46 ท่านผู้ชม แล้วก็เข้าไปในเลขธูปเนาะจ้าเนาะ คุยกันหลังหวยออกเด้อท่านผู้ชม เข้าไปในเลขธูปท่านผู้ชม แม่นมากๆ เลยท่านผู้ชม เลขธูป แต่ว่าเลขธูปนี่บ่ได้ซุงวดเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชม แอดมินบ่ได้จุดดูเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้แอดมินดูเนาะจ้าเนาะ แอดมินเคยจุดอยู่ต่องวด บ่เคยได้เด้อจ้าเด้อ โดนๆ แอดมินถึงสิจุดเนาะจ้าเนาะ งวดหน้าเลขธูปนี่คงสิบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าแอดมินบ่จุดเด้อจ้าเด้องวดหน้า เพราะว่าถ้าแอดมินจุดจั่งใดก็บ่ได้ท่านผู้ชม เพราะว่าปู่เพิ่นบ่เคยให้แอดมินต่องวดเด้อท่านผู้ชม เดือนละเที่ยก็พอเนาะจ้าเนาะ สำหรับเลขธูปเนาะท่านผู้ชมเนาะ จุดเดือนละเที่ยก็พอท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินเคยจุด ปู่เพิ่นบ่เคยให้ต่องวดเด้อจ้าเด้อ ถ้าเอาเลขสูตรก็แล้วกันเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชม เลขลับเฉพาะนี่บ่เข้าเนาะจ้าเนาะ เลขลับเฉพาะนี่ ถ้าบ่เข้างวดนี้ งวดหน้าให้ท่านผู้ชมตามต่อแน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเลขลับเฉพาะนี่ บ่ได้ซุงวดเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็เบิ่งมาหลายงวดแล้ว ทางงวดนี้บ่เข้างวดหน้ามันจะออกตามหลังแหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เบิ่งไว้แน่เด้อจ้ะเด้อเลขลับเฉพาะเนี่ยบ่แม่นเลขสูตร เป็นเลขฝันเนาะจ้ะเนาะเป็นเลขความฝันแอดมินก็ว่าอยู่แอดมินฝันย้ำท่านผู้ชมก็ไปมัก79ไปนำใส่7997มันตรงกับเลขลับเฉพาะเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ไปนำ79หลายกว่า12เด้ท่านผู้ชมเลข12มันบ่งามเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อจ้ะเด้อเลขจุดออกมายามใดบ่เคยงามจักเทียเด้อจ้ะเด้อขอนำปู่ยามใดนะเลขออกมาบ่เคยงามจักเทียแต่ว่าเคยออก3ตัวตรงๆหลายครั้งแอดมินขอกับปู่เนี่ยหลายครั้งมากๆเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าบ่ได้ค่อยจุดเด้อจ้ะเด้องวดหน้าคือสิบ่ได้เลขธูปเนาะจ้ะเนาะแอดมินแจ้งไว้เลยว่างวดหน้านี่บ่ได้เลขธูปเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าถึงจะจุดไปมันก็บ่เข้าดอกท่านผู้ชมเพราะว่าปู่เพิ่นบ่เคยให้ต่องวดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เลขสูตรเฮาเนาะจ้ะเนาะเลขสูตรเฮายังเดินต่อเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะเจาะไม่เข้ากะฝันย่ำคืนวันที่15หนูน้อยก็ยังมาฝันย่ำอยู่เด้ท่านผู้ชมฝันย่ำเกี่ยวกับทะเบียนรถแท็กซี่หนูน้อยนั่นล่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็สิให้อีหลีนั่นล่ะท่านผู้ชมเพิ่นเลือดโตนเพราะว่าหนูน้อยก็ขอแอดมินหนูน้อยก็ถือบ่หลายเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ากระเป๋าบ่หนักแอดมินก็ได้พอได้ค่าขนมอยู่เนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยกระเป๋าบ่หนักเด้อจ้ะเด้อกระเป๋าบ่หนักคือหมู่ข้าเจ้าเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็เล่นบ่หลายเล่น50 บาท100ประมาณนี้ก็บ่เกิน100ดอกท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินหนูน้อยกระเป๋าบ่หนักเด้อจ้ะเด้อคืนวันที่15ก่อนเลขสิออกมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ยังได้มาฝันย้ำอีกอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ได้เว้าสู่ไปฟังเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าบ่ได้อัดคลิปแล้วตื่นเช้ามาบ่ได้อัดคลิปแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ไปอัดแนวทางฮานอยแนวทางฮานอยนี่แอดมินสิบ่ได้อันเว้าเกี่ยวกับรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เอารัฐบาลไทยไปแจมยังมาฝันว่าอันคนถูกแทงไหมท่านผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นถูกแทงมาที่นี่ ลูกเมียเพิ่นนั่นน่ะ ก็เลยมาขึ้นรถแท็กซี่แอดมินหนูน้อยสิไปหาแฟนคนที่ถูกแทงฟ้าวแล่นมาขึ้นรถบึนวันบึนวันแหมท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยตื่นมาฝันตอนตี 4ท่านผู้ชมหนูน้อยตื่นขึ้นมาตี 4ลุกนั่งมันแม่นบ่ในความฝันนั้นตกใจเนาะเพราะว่าคนถูกแทงมันบ่มันก็แล่นวืนวันวืนวันในความฝันท่านผู้ชมลูกกับเมียนั้นแล่นขึ้นรถแท็กซี่แฟนแอดมินว่าให้ฟ้าวไปหาแฟน หนูน้อยก็ตกใจในความฝัน ปู่เพิ่นก็มาย้ำคักเด้ท่านผู้ชมเลขทะเบียนรถแท็กซี่ แฟนหนูน้อยเนี่ย 3312ท่านผู้ชม แท็กซี่แอดมินหนูน้อยทะเบียน3312ตั้งแต่ ออกรถมาหลายปีแล้วเด้ท่านผู้ชมเพิ่งกะออก เป็นครั้งแรก ป้ายแดงบ่เคยออก ออกแต่ป้ายเหลืองครั้งนี้เป็นครั้งแรกท่านผู้ชมเลขบ่งามผู้ใดสิคิดว่ามันสิมาเนาะจ้ะเนาะจุดธูปออกมากะ หนูน้อยก็เลยว่าเพิ่นมาย้ำปานนั้นหนูน้อยก็เลยลองซื้อไว้ ซื้อก็บ่กลับพร้อมเด้ท่านผู้ชม12เป็นยังบุญท่านผู้ชม เป็นยังบุญแอดมินหนูน้อย ซื้อเลข012แล้วก็12ตรงๆท่านผู้ชม บ่กลับ จุดธูปทุกครั้งที่แอดมินจะขอหวย หนูน้อยเอิ้นมาหมดเด้ท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัวของแอดมินหนูน้อย แอดมินเอิ้นมาเบิดเด้ท่านผู้ชมคันบ่มีสมาธิแอดมิน ก็บ่จุด เพราะว่าช่วงที่แอดมินหนูน้อยจุดธูปนี่สิใช้สมาธิคักเด้ท่านผู้ชม ทุกครั้งที่จุดเลขกับปู่นี่ก็บ่เคยได้เลขงามจักเที่ยเด้ท่านผู้ชมเลขออกมาแล้วก็โอ๊ยเลขบ่งามบ่เอาดอกออกตลอดท่านผู้ชมเป็นจั่งซี้ แบบว่าลบหลู่เพิ่นเนาะ ก็ดีอยู่ท่านผู้ชมที่เพิ่นให้ ก็ยังว่าเป็นยังบุญท่านผู้ชมเอ้ยซื้อเลข012เว้ากับ เพิ่นเนาะ ปู่เอ้ยขอ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆรางวัลที่1งวดวันที่16กันยายนนี่ปู่เลขออกมาบ่งามจังได๋ลูกก็สิอดสาซื้อเอาคักปานนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังมาให้ฝันย้ำอีกอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าหังบ่ตีใส่12เด้ท่านผู้ชมก็บ่มัก ก็ยังไปตีใส่บ้านเลขที่เจ้าของพุ่นเป็น1เขาอยู่บ้านเลขที่พ่ออยู่บ้านพุ่นท่านผู้ชม179นั่น ไปป้อมใส่7923อีหยังพุ่นล่ะท่านผู้ชม เพราะว่าบ่มัก12เนาะจ้ะเนาะ เอาท่านผู้ชมท่านใดที่ถูกดีใจนำเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่บ่ถูก สู้กันต่อไปคือเก่าเนาะจ้ะเนาะงวดหน้านี่ก็เข้าอีกคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม เลข เด่น15คู่ เข้าต่อเนื่องหลายงวดติดแล้วเด้อจ้าเด้อ บางท่านเพิ่นก็เล่น5 บาท10 บาทเพิ่นก็ได้กำไรอยู่เด้ท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นเอาเบิดสุคูเลขในตารางมาอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะไปกลับนำ เพิ่นก็ได้กำไรอยู่เนาะจ้ะเนาะ ชุดเลขชุดเนี่ย เน้นบนเด้อจ้ะเด้อเน้นบนกันล่าง ส่วนมากจะมาบนเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมมือแรกที่แอดมินได้ปล่อย เลขเด่นออกไปคือ1 2 3เนาะท่านผู้ชม6 7 8นี่แอดมินบ่ทันได้เขียนลง เพราะว่าแอดมินจะปล่อยเลขเด่น3ตัวก่อนก็คือ1 2 3อยู่ทาง Facebook ส่วนตัวนะเนาะ ก็ได้ฝันอยู่ได้ท่านผู้ชม แอดมินฝันต่องวด เขามาบอกว่าเลขมันเกิดมาตัวหนึ่งให้ไปลบออก ในความฝันเขาบอกว่าให้ลบเลขหนึ่งออกหนูน้อยก็เลยมัก2 3แห้งท่านผู้ชม มันบ่เป็นไปตามฝันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิตัว มันบัดมา12นะท่านผู้ชม ก็ใครอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะก็ได้อยู่บ่ขาดทุน เอาท่านผู้ชม งวดหน้าวันที่1 ตุลาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับเลขแนวทางแอดมินก็บ่มีหลายเด้อจ้ะเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย สำหรับท่านใดที่อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆ รัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะ ให้ทักไลน์แอดมินหนูน้อยมาเด้อจ้ะเด้อทักไลน์0926325513เด้อจ้ะเด้อรัฐบาลไทยท่านใดที่มีเลขเด็ด เนาะจ้ะเนาะเลขเด็ด อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆก็ทักไลน์ แอดมินหนูน้อยมาเด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อย จะออกอากาศให้เนาะจ้ะเนาะสำหรับรัฐบาลไทยท่านผู้ชมท่านใดที่ มัก ก็รับชมเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่บ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะเด้อดีใจอยู่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ถือเลขถูก ทุกครั้งที่จุดก็บ่เคยได้นำปู่ ครั้งนี้ตัดสินใจซื้อแต่ก็ซื้อบ่หลายเลขบ่งามเนาะจ้ะเนาะเสียดายเนาะจ้ะเนาะซื้อน้อยโพด เอางวดหน้าเอาใหม่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่แม่นเลขธูปเด้อจ้ะเด้อเอาเป็นแนวทางตารางเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลขธูปแอดมินก็ บ่อยากจุดได้ท่านผู้ชมแม่นจุดไปมันก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้ะเด้อสนใจสินค้าทางร้าน ก็ โทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะที่เบอร์ 0926325513 ยาสีฟันและกาแฟ เพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ บ่มีตัวเลขเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอดมินหน่อยเฮ็ดก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับแนวทางเลขตาราง เดินต่อคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม เลขเด่น เดินดี สายวิ่ง ได้ตังค์แน่นอนนะจ๊ะเด้อท่านใดที่มีทุนพอจะวิ่งนะจ๊ะนะทุนพอจะวิ่งให้วิ่งเด้อจ้ะเด้อวิ่งบนบนอย่างเดียวเลยนะจ๊ะเนาะบนอย่างเดียว เน้นบนกันล่างแต่ว่าสายวิ่งนี่บ่ต้องลงล่าง วิ่งบนได้ตังค์แน่นอน เด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมดีใจกับทุกๆท่านที่ถือท่านใดที่บ่ถือกระสู่กันต่อไปสำหรับคลิปนี้แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ